Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
We have to Lake Luzern นะคะ
The night's young
เป็นทางผ่านที่กำลังจะไปอิตาลี
and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the
ฮัลโหล กลับมาอีกครั้ง <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สู่ช่อง I GO ON หายไปนานมากนะ จนทุกคนคงคิดว่าแบบ เอ้ย เลิกทำช่องไปแล้วหรือเปล่า คือแบบเป็นปีเลยอะยุ่งมากๆ คือย้ายมาเยอรมันจำได้เนอะคลิปก่อนๆที่เคยมาเรียนภาษาเยอรมัน ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เยอรมันนะทุกคน อยู่มาได้ ปีกว่าๆแล้วปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบมันยุ่งมากนู่นนี่นั่นเลยแต่แบบไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะคะทุกคนก็วันนี้ก็เลย มีเวลาออกมาเที่ยวนิดนึง ตอนนี้นะคะพิมพ์อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อยู่ที่เมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะคะ มันใกล้ๆกับเยอรมันเนาะก็เลยอ่ะหาเวลามาเที่ยวนิดนึงจะได้พาทุกคนมาอัปเดตแล้วก็มาเที่ยวด้วยกันด้วย คือ plan จะไปเที่ยว อิตาลีแต่ว่าสวิตเซอร์แลนด์นี่คือมันเป็นทางผ่าน ก็เลยแวะที่เมืองลูเซิร์นคืนหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปที่อิตาลีต่อนะคะ คือเหมือนเป็นทริปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้สวยมาก7โมงประมาณ7โมงเช้านะคะ บรรยากาศ รอบๆสวยมากเลยที่สวิตเซอร์แลนด์นี่คือเป็นครั้งแรกที่เคยมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มันยังมีแบบภูเขาแล้วข้างบนเป็นหิมะอยู่เลยอะโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปเที่ยวพร้อมๆกันเลยค่ะ
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky.
อันนี้ก็คือเป็นบ้านที่จองมานะคะ เหมือนเป็นบ้านคนเลยแล้วเขาก็เปิดห้องเช่าให้คนมาพัก ก็บรรยากาศน่ารักเลยนะ มีรอบๆ เงียบสงบมาก <laughs> มีเสียงวัวร้องมอมออยู่รอบๆ คือเหมือนเจ้าของบ้านเขานอนข้างบนเนี้ย แล้วเขาก็เปิด ห้องข้างล่าง เดี๋ยวโชว์ข้างๆให้ดูดีกว่า จะได้เห็น คือชั้นล่างตรงเนี้ยเขาก็จะ ทำเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นห้องเช่าให้คนมาเช่าก็คือดีงามมากนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นห้องแบบชั้นใต้ดินของที่บ้านนะคะ ก็เนี่ยเตียงง่ายๆ แล้วก็แบบ มีของง่ายๆ มีโต๊ะ มีโซฟาอะไรเงี้ย มีครัวด้วยทุกคนทำกับข้าวกินได้นะคะ ก็มีแบบ ตู้เย็น ไมโครเวฟอะไรเงี้ย เครื่องทำกาแฟ ก็คือครบครัน นี่ก็คือประมาณนี้บรรยากาศนะ
Ihr könntet mit mir mitkommen, könnt das Auto stehen lassen und dann in die Berge fahren oder mit dem Fahrrad eine Tour machen oder so, ja. Ja.
Reise geht wahrscheinlich dann nach Thailand. Weil sie ist
Ah,
Ah, ah, natürlich, klar.
yeah, ich komme aus Thailand.
Thailänderin.
<laughs>
Sprecht so gut Deutsch.
Oh, nicht so gut.
Oh, doch, doch, ja. Also,
Englisch, wir sprechen auch Englisch, ja.
<laughs>
ja, aber das ist doch super. Also ich kann kein Wort Englisch, nichts. Und ich war im Norden gezogen.
Aber man kann sich auch so finden Körpersprache.
Ja, natürlich, ja. Und mit dem Gut, also,
Okay, danke schön, hat mich gefreut.
ja,
Schönen Tag noch.
danke, gleichfalls.
Dankeschön.
Ciao.
Ciao.
เราได้ขับผ่านใจกลางเมืองลูเซิร์นด้วยนะคะ และที่เห็นในภาพนี้ก็คือ Chapel Bridge นะคะ เป็นสะพานไม้โบราณและหอคอยเก็บน้ำที่ทำจากหิน เป็นศิลปะสมัยศตวรรษที่ 17 ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของลูเซิร์นก็ว่าได้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Lake Lucerne นะคะ เป็นทางผ่านที่กำลังจะไปอิตาลี เราก็เลยแวะนิดหนึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คเล็กๆในลูเซิร์นนะคะ ภูเขาข้างหลังสวยมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆดีกว่า นี่ อันนี้คือบรรยากาศ Lake Lucerne นะคะ จะบอกว่าน้ำใสมากทุกคน เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ดูความใส คือมีเป็ด มีห่านว่ายน้ำด้วยนะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ เออ นั่นไง คือสะอาดมากๆ background ก็คือเป็นแบบภูเขาสูงๆ แล้วเป็นแบบหิมะปกคลุม สวยมาก คือถ้ามาแบบหน้าหนาวตรงๆที่มีหิมะเยอะกว่านี้ มันน่าจะเห็นแบบหิมะเยอะกว่านี้นะ ตอนนี้เรามาช่วงเดือนเมษานะคะ ต้นเดือนเมษา อากาศก็ยังเย็นๆนะ ประมาณแบบ 10 ต้นๆ สบายๆ มันก็จะเป็นจุดให้นั่งเล่นชมวิว ประมาณนี้ สิ่งที่ประทับใจคือน้ำใสสะอาดมากแม่ ชอบ
และเราก็ได้มาแวะซูเปอร์ที่สวิตเซอร์แลนด์นิดนึงนะคะ เพื่อซื้อขนมของกินเล็กๆน้อยๆระหว่างทางที่จะไปอิตาลีนะคะ
How much is it?
350. Oh, no, 100 gram 250, but this one 350.
ของเยอะอยู่นะคะ แต่แพงหมดเลย <laughs> ราคาแบบ 2-3 เท่าจากเยอรมันอะ
Oh man,
<laughs>
how are you?
นี่
Okay.
<laughs> So cute. เอ๊ะว่าไง <laughs> Like a dog. ตอนนี้นะคะ ถึงอิตาลีแล้ว ก็ขับรถขึ้นเขามาบนที่พักนะคะ คือสูงมาก ขับมาแบบรถทางแคบมาก แต่ที่พักสวย เดี๋ยวโชว์ ต้องจอดรถข้างล่าง แล้วก็เดินขึ้นเนินลงป่า มาแบบนี้ สูงอยู่นิดนึง <laughs> แล้วมีน้องแพะของเจ้าของบ้าน 3 ตัวมาต้อนรับ รอบๆคือเป็นป่าหมดเลยนะคะ ขึ้นมาสูงอยู่
Okay.
นี่คือบ้านของเราสวยมาก
When you go out, walk out, you have Pizzeria and the Polenteria I wrote to you on the,
Yeah.
it's a link, and you can reach that by feet. It's 12, 15 minutes walk. You go up here, you go over there.
อื ม
There's a road going up.
อือหือ Yeah.
You take the main road, and there's a lighthouse there, you see?
อืม
And by near the lighthouse, there's the pizzeria and the other place.
อื ม
Otherwise, the best, nicest place to eat is the Bella Vista Hotel,
อื
which is
ม
down at the village,
อือหือ
10 minutes by feet.
Walk โอเค
And you check it on your links, and
อืม
it's better to ask because one of these places is closed today.
อ่า
I don't remember which one is.
โอเค อันนี้นะคะก็คือบ้านที่เราจะมาพักกันคืนนี้ในอิตาลีนะคะ ใกล้ๆกับเมืองโคโม ติดๆกับเมืองโคโมที่เราจะมาเที่ยวเลย กลางป่าเลยจ้ารอบๆ ประทับใจน้องแพะ3ตัว หน้าบ้านก็มีถังขยะนะ น่าจะถังขยะ อันนี้ก็คือตู้เสื้อผ้า อันนี้คือ ไมโครเวฟไมโครเวฟ มีครัวให้นะคะ แล้วก็โต๊ะ เป็นที่นอน แล้วมีหน้าต่าง ตรงนี้ให้ ดูวิวได้ ก็มีชานให้ดูข้างนอกด้วยนะคะ เปิดให้ดู นี่ ก็คือนั่งเล่นข้างนอกได้ เฮ้อ Hi I'm here มี อุ้ยวิ่งมาเลยอะ <laughs> ไงลูก เรียกมาเหมือนหมาเลย ไงลูก โอ้ย เข้าไม่ได้นะ เข้าไม่ได้นะ ห้ามเข้า ข้ามข้าม <laughs> คือพูดรู้เรื่องเหมือนหมาเลยอะ เจ้าของบอกว่าห้ามให้อาหาร เพราะว่าให้แล้วมันจะมาไม่หยุดขอไม่หยุด <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ มันจะขอทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดไม่หย่อน <laughs> แค่เราแม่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 มันก็ขึ้นมาแล้วอะ <laughs> ไอ้นี่ตัวเล็ก โอเค ก็ตอนนี้ มาถึงอิตาลีแล้วนะคะ เดี๋ยวพักผ่อนนิดนึง ขับรถมากันนานอยู่ 3-4 ชั่วโมงจากสวิตเซอร์แลนด์ เดี๋ยว รอบๆนี้มันจะมีร้านอาหาร ร้านพิซซ่าหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็มีโรงแรมกินได้ แล้วก็มีร้านของชำนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่เยอะ เพราะมันขึ้นเขามาค่อนข้างไกลนิดนึง <laughs> ก็เดี๋ยวดูกันว่าเย็นนี้เราจะทำอะไรที่นี่นะ แต่คิดว่าอาจจะไม่ขับรถลงไปแล้วอะ เพราะแบบ <laughs> ทางแบบ แม่เจ้ามากค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นๆนะคะ ได้เวลาออกมา ซื้อของกินเข้าไปทำอาหารที่บ้านนะคะ เพราะว่า <laughs> ขี้เกียจขับรถลงมาแล้ว เพราะมันไกล แล้วทางมันแคบยาก ก็เลย เดินเลาะๆมาเจอร้านของชำ เดี๋ยวโชว์แป๊บนึง นี่ อันนี้นะคะ คือร้านของชำที่อยู่ใกล้ๆ เดินประมาณ 15 นาที แต่มันเป็นแบบ ขึ้นลงเขาทางแคบๆ อย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้ก็ซื้อมาง่ายๆ ทำกินนะคะ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่บ้านกัน เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆที่นี่ตอนเย็นด้วยละกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ คือมันจะเป็นทางเท้าให้คนเดินนะ ก็จะประมาณนี้ ก็แต่มันจะมีแบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เฮ้ย กลับบ้านกันครับ ตรงนี้ก็เหมือนเป็น โบสถ์หรือวิหาร ไม่รู้ ระหว่างทางเดินกลับนะคะ สวยดี มันก็จะเป็นแบบลานกว้างๆอยากให้นั่ง เห็นวิวข้างล่างด้วย น่าจะเป็นเมืองโคโมที่อยู่ข้างล่างนะคะ เราก็คือขึ้นมาสูงใช้ได้เลย วันนี้อากาศดีนะคะ แดดออก ไปเดินต่อ เริ่มร้อนจ้า คือตอนมา มันเดินลง รถมา แต่ตอนกลับ เดินขึ้นเขาจ้าแม่ เหงื่อเริ่มออกละ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ชันอยู่อ่ะ ต้องค่อยๆเดิน เดี๋ยว หายใจไม่ทัน กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ได้เส้นสปาเกตตีมา ได้อันนี้มาเห็ดขนมปังมาอันนึงนะคะ ไข่ แพ็คหนึ่ง6 ฟอง แล้วก็ซื้อแบบ มาม่า แล้วก็ซื้อขนมมาห่อหนึ่ง ก็เดี๋ยวทำง่ายๆสปาเกตตี้อ๋อลืมมีอันนี้ด้วย เป็นแบบซอสมะเขือสำหรับสปาเกตตี้นะ Good morning มีคนมาหาแต่เช้าเลย มีคนมาต้อนรับแต่เช้าเลย เมื่อเช้านะคะ เจ้าของบ้านเขาก็ข้อความมาแล้วว่า ถ้าจะออกเมื่อไหร่ให้บอก เขาจะได้ขับรถออกไปที่ทางข้างหน้าให้ เพราะมันแคบ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงในโคโมอิตาลีนะคะ ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ อยู่ที่เมืองโคโม ก็เรามาหาอะไรกินนิดหน่อยแบบหาซื้อขนมแถวในเมือง มีขนมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างในก็เป็นพวกขนมอะไรก็ไม่รู้งง This one is chili and lemon. And what is this? Ah, it's cheese.
Ooh.
Try.
Hot?
<laughs> เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดรสแบบต้มยำ
มาแวะทะเลสาบโคโมกันค่ะ เป็นทะเลสาบที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ มีภูเขาล้อมรอบ สามารถเดินเล่นได้รอบๆเลยนะคะ
หลังจากข้างๆ lake เลยนะคะ มีร้านไอติมเจลาโตมีหลายรสเลย
One mountain. Hello.
โอเค ประมาณนี้นะคะ ไปเดินเล่นตรงทะเลสาบโคโมมาสั้นๆ แล้วก็กินไอติมไว้กินไอติมเจลาโต้นิดนึง เป็นทริปสั้นๆ 3วัน2คืนนะคะ สวิตคืนนึง แล้วก็มาอิตาลีอีกคืนนึง ก็สนุกสนานดี แต่ประทับใจสวิตเซอร์แลนด์มากๆ ภูเขาสวย บรรยากาศสวยทุกอย่างดีหมด แต่อิตาลีก็สวยนะ แต่เป็นอีกสไตล์หนึ่งโอเค ก็ถือว่าเป็นทริปชิลๆแบบไม่ได้สมบุกสมบันอะไรมาก ตอนนี้จะไปสั่งพิซซ่ากิน มาอิตาลีก็ต้องลองพิซซ่าใช่ไหมนิดนึง <laughs> ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านที่เยอรมันแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับทริปนี้ก็สั้นๆ ง่ายๆ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
Wild.
ย
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.